ดีค่ะ วันนี้จะพามาแนะนำที่ดินนะคะ อู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ จะมีต้นไม้มงคลเยอะแยะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต้นประดู่ต้นเต็งรังนะคะ ตอนนี้มีอายุอยู่ แปด ปีแล้วนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆได้เลยค่ะ ที่ดินเราล้อมรั้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ สี่ด้าน แล้วก็จะมีบ้านสวน บ้านจะอยู่ฝั่งนู้นค่ะ เป็นบ้านสวนนะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยค่ะ เราปลูกมาแล้วนะคะ ต้นไม้นะคะ มีเป็นร้อยกว่าต้นเลยค่ะ เอาไว้เหมาะสำหรับที่จะทำเฟอร์นิเจอร์ หรือว่าใครต้องการที่จะลงเสาเอกเสาโทก็ใช้ต้นไม้ได้ค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะมีขุดร่องน้ำล้อมรอบที่ดินเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเราไม่ต้องขุดน้ำเพิ่มแล้ว แล้วก็จะมีน้ำใช้ตลอด เวลาใช้สำหรับเอ่อปลูกต้นไม้นะคะ ได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ
ที่ดินตรงนี้นะคะ ซื้อแล้วสามารถสร้างรายได้ให้กับเจ้าของได้เลยค่ะ เดินทางจากเซ็นทรัลเวสเกตเพียงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ไป ซี เจ มอลล์ เซเว่นอีเลฟเว่น โรงเรียนวัดจำปาเพียง สาม กิโลเมตรเท่านั้น เทศบาลบ้านโข่งเพียง ห้า นาที พระแกะสลักเพียง ยี่สิบเจ็ด นาที จากวัดจำปาเพียง สาม กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ จากเส้นทางหลวงชนบทเข้ามาเพียง ห้าร้อย เมตรก็ถึงที่ดินค่ะ
ที่ดินนะคะเราล้อมรั้วลวดหนามให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเรามีหลักหมุดมีการแบ่งเป็นที่สัดส่วนแบ่งเขตชัดเจนนะคะ จะมีทั้งหมดสี่ด้านเลยค่ะ
ทางเข้านะคะ ขนาดเนื้อที่ สองงาน เก้าสิบแปด ตารางวาค่ะ เป็นโฉนดอีกหนึ่งใบค่ะ แปลงนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบต้นไม้เศรษฐกิจ นักธุรกิจด้านเกษตรกรรม นักลงทุนที่ต้องการมีบ้านสวนหลังเล็กๆ สำหรับพักอาศัยและชื่นชอบธรรมชาติค่ะ สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ แปด แปด เก้า สี่ หนึ่ง สี่ ขอบคุณมากค่ะ